สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาเที่ยวที่นครพนมนะคะ ซึ่งเป็นพระธาตุศรีคูณค่ะ พระธาตุศรีคูณนะคะ ตั้งห่างจากเมืองประมาณเจ็ดกิโลค่ะ เป็นพระธาตุของคนที่เกิดวันอังคารควรมากราบไหว้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ อันนี้จะคล้ายๆกับพระธาตุพนมนะคะ คล้ายๆพระธาตุพนมค่ะ พระธาตุศรีคูณอยู่นครพนมถูกค้นพบเมื่อพศสองพันสามร้อยห้าสิบนะคะ ผู้ค้นพบคือชาวลาวอพยพอยู่ในอำเภอนะคะ ปัจจุบันบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่เมื่อพศสองสี่หนึ่งแปด ถึงพศสองสี่สี่ศูนย์ คล้ายคล้ายกับพระธาตุพนมมากๆ ความสูง ยี่สิบสี่ เมตรค่ะ แผ่นดินตรงนี้ไม่ค่อยสงบสุขเท่าไหร่นะคะ ตั้งแต่พระธาตุศรีคูณมาตั้งนี้รู้สึกดีขึ้นค่ะ สงบร่มเย็นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตอนเช้าๆนี่พวกเราก็มาตักบาตรนะคะ เช้าๆจะมีตักบาตรแล้วก็ให้เราทำบุญตอนเช้า รู้สึกนี่จะเป็นการบอกทางให้ไปพระธาตุพนมนะคะ ไว้คลิปหน้าเราจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน คอยติดตามกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ